สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจกับการสกรีนเสื้อยืด DTG แบบพิมพ์ตรงลงบนผ้านะครับ การสกรีนเสื้อยืด DTG นะครับย่อมาจาก Direct to Garment นะครับคือวิธีการพิมพ์ตรงลงบนผ้านะครับในระบบการพิมพ์นี้จะไม่เหมือนการพิมพ์ลายลงบนกระดาษนะครับแต่เราเปลี่ยนจากกระดาษมาเป็นเสื้อผ้าหรือกระเป๋านะครับของเราได้เลยนะหมึกนั้นผลิตมาโดยเฉพาะนะครับโดยเพื่อสามารถสร้างคุณสมบัติให้ติดกับเสื้อผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาตินะครับหรือผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองด้วยการทำงานของเครื่องปริ้นดิจิตอลนี้จึงเหมาะกับงานพิมพ์ลายที่ออกแบบมาหลากหลายสีนะไม่ว่าจะโทนสีไหนๆชิดไม่จำกัดสีอีกด้วยนะครับเครื่อง DTG นะครับของเราก็จะให้สีคมชัดทุกรายละเอียดนะครับระบบการสกรีน DTG นั้นนะครับสามารถปริ้นได้ทั้งเสื้อที่เป็นสีเข้มและเสื้อที่เป็นสีอ่อนนะครับเนื่องจากระบบการพิมพ์นี้มีน้ำหมึกสีขาวจึงทำให้เครื่องปริ้น DTG นั้นสามารถพิมพ์เสื้อได้ทุกสีนั่นเองนะครับไม่ต้องทำบล็อกนะครับรวดเร็วรองรับงานผลิตจำนวนมากนะครับเสื้อ DTG ใช้ต้นทุนไม่สูงและมีความรวดเร็วนะครับหนึ่งตัวก็สามารถทำได้และสามารถพิมพ์ได้ทั้งเสื้อสีเข้มและเสื้อสีอ่อนเป็นระบบพิมพ์ตรงนะครับลงบนเสื้อยืด cotton นะครับลายกราฟิกลายสีท่านที่สนใจการสกรีนเสื้อยืดนะครับ Stampcotton ของเรานะเวสอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี อยากได้เสื้อผ้าเสื้อยืดสกรีนเสื้อโปโลงานปักเสื้อยืดออกแบบเองเสื้อกลุ่มนะครับร้านเรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะการสกรีนเสื้อเครื่องผ่าน Direct to Garment นะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วนะครับและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ